สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้โน้ตจะนำเสนอการแต่ง Smoky Eye ด้วยสีตาสีเดียวให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ แต่ก่อนจะเข้าสู่การแต่งหน้าขอแนะนำ Contact Lens ก่อนค่ะยี่ห้อที่ใช้ประจำคือยี่ห้อ Facebook จะมีกล่อง2สีที่ใช้อยู่คือกล่องสีม่วงกับกล่องสีฟ้า รุ่นกล่องฟ้านี้โน้ตซื้อมาจากประเทศไต้หวันค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้ ลองหาได้ที่อากูค่ะ เพราะอากูรู้ทุกเรื่องจริงๆสำหรับลุคนี้เราจะใช้แค่ 3 อย่างนะคะ 1. ดินสออายไลเนอร์สีดำ 2. สีอายแชโดว์สีเทาค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะสีเทาโน้ตใช้สีปริ้นของ MAC ค่ะ อย่างสุดท้ายคือแปรง blending brush ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ใช้ดินสออายไลเนอร์สีดำ วาดจากหัวตาจรดมาถึงหางตา กะให้ประมาณครึ่งชั้นตานะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีตาชั้นเดียว ก็กะเอาตามความเหมาะสมค่ะ อย่างที่บอกขั้นต้น ลุคนี้เน้นความรวดเร็วและความสะดวกสบาย ใช้นิ้วเกลี่ยเลยค่ะ อย่าเกลี่ยแรงมากนะคะ เพราะอาจจะเป็นต้นเหตุทำให้เกิดริ้วรอยรอบดวงตาได้ค่ะ ถ้าสำหรับสาวคนไหนที่คิดว่าฉันแต่งหน้าไม่เป็นเลย ฉันกรีดอายไลเนอร์ไม่สวยเลย ทุกอย่างต้องมีการฝึกหัดค่ะ ตอนเด็กเราเขียนฮอนกฮูกเรายังเขียนไม่สวยเลยค่ะ เรายังต้องเขียนตามเส้นประเลย พอเราเขียนมาสักพักเราก็จะเขียนสวยเองค่ะ ต่อไปใช้สีเทาไม้ตายของเรา ลงไปบริเวณที่เรากรีดอายไลเนอร์ไว้สักครู่ ปัดไปปัดมาซ้ายขวา เริ่มจากตบบริเวณที่ชิดขนตาก่อนนะคะ จากนั้นค่อยๆ blend ขึ้นไปตามแบบ smoky eye ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้แล้วแต่คนชอบค่ะ ถ้าใครชอบมากก็ใส่สีเทาเยอะหน่อย ถ้าใครชอบน้อยก็ใส่น้อยหน่อย ไม่ต้องห่วงเรื่องเนียนมากไม่เนียนมากนะคะ เพราะเราไม่ได้แต่งหน้าถ่ายแฟชั่นค่ะ เราแต่งไปเที่ยว ลง Instagram Facebook แค่นี้พอละค่ะ ส่วนขอบตาด้านล่าง เราก็ใช้ดินสออายไลเนอร์กรีดตั้งแต่หัวถึงหางเลยค่ะ กรีดออกมาให้ถึงขนตาล่างเลยก็ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้นิ้วอรหันต์ของเรา blend ส่วนนี้ออกมาเพื่อให้ดูเป็น smoky eye ค่ะ
Il bicchiere sul tavolo. Mentre tu mi parli, io fisso il telefono. Sei metà di un uomo.
จากนั้นใช้สีเทาสีเดิม ลงบริเวณที่เราใช้นิ้ว blend ดินสออายไลเนอร์ออกมาเมื่อสักครู่ค่ะ และขั้นตอนนี้อย่าใส่สีเทาลงมาต่ำเกิน ถ้าไม่อยากเป็นช่วงๆกระหลิ่นหุ้ยค่ะสำหรับการแต่งตาสีเข้มๆแบบนี้ การใส่คอนแทคเลนส์สีเทาและดูจะเหมาะสุด เพราะสีเทาในตาเราจะตัดกับขอบตาที่เป็นสีดำ และจะทำให้ดวงตาของเรา มีเสน่ห์เซ็กซี่ขยี้ใจค่ะ มาดูในส่วนของอายไลเนอร์กันบ้างนะคะ เราใช้ดินสออายไลเนอร์กรีดทับบริเวณที่เรากรีดไว้เมื่อช่วงแรกก่อนที่เราจะ blend ตาค่ะ ส่วนหางของอายไลเนอร์ลูกนี้โน้ตกรีดลงมาจบแค่ตรงบริเวณหางตาค่ะ จากนั้นดัดขนตา ปัดมาสคาร่าบนล่างให้เรียบร้อย เสร็จแล้วติดขนตาค่ะสำหรับลุคนี้เราเลือกขนตาที่ค่อนข้างจะบางหน่อย เพราะว่าถ้าเราเลือกขนตาหนา ขนตาจะมาบังสีตาที่เรา blend ไว้อย่างสวยงามเมื่อสักครู่ค่ะ ขนตาคู่นี้จำไม่ได้แล้วค่ะว่าเบอร์อะไร เพราะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อน เสร็จแล้วค่ะสำหรับ สโมกกี้อาย โดยใช้สีตาสีเดียว อยากจะบอกว่าแต่งตาลุคนี้เหมาะกับยุคสมัยนี้มากค่ะ ที่อะไรๆก็ยากไปหมด ถ้าจะมัวแต่งสีตา ดำน้ำตาลเทาไม่ทันกินค่ะ สำหรับปัดแก้มลุคนี้โน้ตเลือกสีน้ำตาลอมพีชค่ะ ส่วนปากโน้ตใช้ Viva Glam Lady Gaga 2 ต้นกำเนิดของการรับยาช่อง2ค่ะ ถ้าไม่แต่งหน้าก็อย่างที่เห็นค่ะ เสร็จแล้วค่ะการแต่งตาเราใช้สีเทาสีเดียว หวังว่าจะถูกใจสาวๆยุคใหม่ทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ